บังต่อโซ่ครับบังต่อโซ่
ของแก่ด้วยนี่
<coughs> วันนี้บังทำงานครับ
ลมบ่มีซื้อด้อก
วันนี ไม่ลำครับ
แต่ลมบ่มีก็ไปเล่นว่าวแล้ว
<coughs> นี่ เมื่อกี้นอนอยู่นี่เมื่อกี้นอนอยู่นี่ <laughs> นอนทำงาน ชุดรางสไลด์12 ล้อครับ <coughs> เสร็จแล้วครับใส่โซ่แล้ว รางยาวครับ ถาดยาว8 เมตร 50ครับ ตรงไม่แอนไม่งอครับ กระบอกใหญ่ครับกระบอกแกน70 <coughs> กระบอกใหม่นะครับแกน70กระบอกใหญ่ โซ่เบียว823ครับโซ่ใหญ่ นะครับ ดามข้างเรียบร้อยครับ ดามข้าง <coughs> ทั้งเส้นครับดามยาว แล้วก็ดามล่างอีกทั้งเส้น กันแอนเวลารับน้ำหนัก นี่ครับ บังจัดให้ครับ <coughs> นี่ครับ
ลมบ่มีซื้อดอกแล้วบ่ได้ไปเล่นว่าว
บังพีทครับ นี่ช่างวุฒิครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปตกปลาแล้ว
ทำกัน3 คนครับ <coughs> รถทั้งคันทำ3 คน คนน้อยแต่เน้นคุณภาพครับ <coughs> คันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามาเอาครับเอาของขึ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามาเอาคันนี้
ไม่มีลมให้ทำ
นี่ครับส่งงานแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลูกค้ามารับตัวกลับครับวางถาด เป็นถาดสไลด์มือสองติดตั้งเรียบร้อยครับ ระบบไฟเดินเรียบร้อยครับ ไฟหลังไฟอะไรเดินเรียบร้อย <coughs> ล่าช้ามา1 วันครับ จริงๆวันนี้ต้องยกราง ไปใส่บนรถแล้วครับล่าช้ามา1 วัน นี่ครับตัวรถสไลด์ครับ คันนี้ต่อเป็นสไลด์12 ล้อครับถาดยาวอยู่8 เมตร 50นะครับ ตอนมาเป็น10 ล้อครับทำการ <coughs> เสริมคานเข้าไปให้ใหม่ครับ เสริมคาน นี่ครับงานเสริมคานครับคันชัก บูชคันชักตัวตั้งคันชักอยู่นี่นะครับตั้งง่ายนะครับ เวลาตั้งศูนย์ล้อก็ตั้งง่ายครับ โชคหน้าคันชักหลบโชคหน้าครับ <coughs> งานทัศสีเทียมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยกรางใส่ละ อันนี้คือตัวรถนะครับ เพจหลัง เรียบร้อยหมดครับ ทำให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วครับ <coughs> แป๊บไฮดรอลิกเดินไม่เรียบร้อยแล้วครับมี ชุดแป๊บไฮดรอลิก เดินไม่เรียบร้อยหมดรอบคันครับ ชุดรางสายไฮดรอลิก นะครับ <coughs> งาน เสริมคานครับ maintenance ใหม่ทุกจุดนะครับ สลักคาน สลักคอม้านะครับ สลักคาน สลักคอม้าผ้าเบรกลูกปืนล้อ ลูกยางเบรก maintenance ใหม่ทั้งหมดนะครับ บูทหูแหนบ <coughs> บูทหูแหนบ ทุกจุดทำให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ยกรางใส่นะครับ ตอนนี้บางพีทกำลังตั้งโซ่อยู่ นี่ครับ <coughs> กระบอกแกนใหญ่70 มิล บางบอกวันนี้เสร็จแน่
เสียตัวเข่ามืออยู่เลย
โอเค